เชิญค่ะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่ก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณรู้จักผู้บริหารที่นี่เหรอ
โรงแรมที่นี่เคยปิดไปแล้วครั้งหนึ่งแต่มีนักลงทุนมาลงทุนใหม่ แต่ผมไม่เคยเจอตัว คุณยศชัยเคยมี plan ว่าจะทำโปรเจกต์นี้แต่ก็เงียบไป ถ้าคุณจะกัดอะไรผมอีกก็รีบกัด เดี๋ยวคุณประกาศสิทธิ์ผู้บริหารของที่นี่มาแล้วคุณจะหมดโอกาส
ฉันไม่ใช่หมา
มาก็สู้คุณไม่ได้คุณดุกว่าเยอะ แล้ว นี่คุณหายดีแล้วเหรอ ผมเป็นห่วงคุณแทบแย่
ขอโทษที่ให้รอนาน
แพม
ไม่เจอกันนานเลยนะมิตา ตั้งแต่วันงานแต่งอลเวงนั่น ฉันได้ข่าวเรื่องคุณไตรทศละ เสียใจด้วยนะ แต่กว่าเธอจะเลิกโง่เนี่ย มันก็สายไปซะละ
ฉันจะแต่งหรือไม่แต่งงานกับใครมันก็ไม่เกี่ยวกับเธอ ห่วงตัวเองดีกว่าไหม ว่าทุกวันนี้จะทำมาหากินอะไร หรือว่า จะเป็นเมียน้อยไปตลอดชาติดี
แหมมิตา ทำไมพูดกับเพื่อน ไม่ใช่สิ ทำไมถึงพูดกับคู่ค้าทางธุรกิจแบบนี้ ฉันคือคนที่มาทำงานแทนคุณประกาศสิทธิ์ และทีนี้เราจะมาคุยเรื่องงานกันได้หรือยังล่ะคะ แบบมืออาชีพอะค่ะ
มืออาชีพ แบบเธอน่ะเหรอ คงเป็นอาชีพที่ชอบเอาตัวเข้าแลก มิน่าล่ะถึงได้มาทำงานที่นี่ได้ ฉันจะไปบอกคุณพ่อว่างานที่นี่มันเสียเวลาฉันไม่ทำ
มิตา
เดี๋ยวสิคะคุณปรินทร์เดี๋ยวสิคะ
คุณจะทำอะไรกันแน่
คุณก็รู้นี่คะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องแพมก็ไม่มีงานเยอะเหมือนเมื่อก่อน ไหนแพมยังจะมีแม่ที่ต้องคอยดูแลอีก แพมอยากลองทำงานนี้ให้สำเร็จ แพมอยากพิสูจน์ตัวเองค่ะว่าแพมเองเนี่ย ก็มีความสามารถ แต่ แพมก็ไม่มีประสบการณ์มาก่อน เลยอยากได้คุณมาช่วยงาน
ผมจะพูดให้ชัดเจนนะครับ ผมมาที่นี่ในนามของ The Emperor และเราจะคุยกันเฉพาะเรื่องงานเท่านั้น
ค่ะ แค่คุณรับปากว่าจะช่วยแพมมีโอกาสสร้างผลงาน แพมก็ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มา
BUGABOO อินเตอร์